น้องฝนก็ต้องลงมือเอาบ้างนะคะ ดูค่ะน้ำหวานเท่านั้นเลยนะคะไปแล้วค่ะ
เอาหน่อยจ้า
เสียดายค่ะ วันนี้น้องฝนไม่ได้เอากระถามานะคะจริงๆเนี่ยเอากระถามาด้วยนี่ไม่โดนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะช่อง Namfon Khondoi ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องฝนก็ได้เก็บบรรยากาศเรื่องราวในการเดินทางให้ได้รับชมนะคะ ก็จะเป็นภูเขาทางก็จะช้านิดนึงนะคะ โค้งทางก็โค้งนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาตลอดทั้งทางเลยก็มีหัวอยู่นิดๆนะคะน้องฝนก็มาถึงแล้วนะคะ ที่เราจะไปหาผึ้งวันนี้นะคะ แต่ พี่ๆต้องรอรู้ว่าน้องฝนเอาเองหรือว่าให้พี่ชายกับน้องนาลานำงูเอานะคะ แต่รับรองเลยว่า เดี๋ยวน้องฝนเนี่ยต้องลงมือเองแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นไปเอาผึ้งกันดีกว่าค่ะ น้องฝนก็มาถึงแล้วค่ะ ที่เราจะเอาผึ้งนะคะ ก็คือรูนี้เลยนะคะตัวนี้ค่ะ ตัวแม่ก็กำลังบีไปบีมานะคะ พี่ชัยบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่ชัยขอใส่เสื้อด้วยนะคะ ที่จริงเนี่ยน้องเอ่อน้องฝนที่คุยกันไว้ว่าจะไม่ใส่เสื้อนะคะ ก็คือเอาสดๆอย่างนี้เลยค่ะ แต่ไม่ได้นะคะ ขอใส่เสื้อ เดี๋ยวกลัวมันจะต่อยค่ะ เดี๋ยวแรกคือเราต้องฟาหญ้าก่อนนะคะเนี่ยค่ะในรูก็คือจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวแม่ก็เยอะค่ะ แต่ว่าน้องฝนเนี่ยยังไม่ค่อยไปใกล้ๆนะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวกลัวจะต่อยแล้วก็เดี๋ยวจะบัวเวลาถ่ายคลิปเนี่ยจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชายค่ะพาหญ้าตรงนี้ลบๆออกให้หมดก่อนค่ะ ตอนนี้ตัวแม่ก็เริ่มบีออกมาเยอะแล้วนะคะ คือเรามากลัวนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนต่อยหรือไม่โดนนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือน้องชายโดนไปแล้วนะคะหนึ่งที่ เดี๋ยวให้พี่ชายเริ่มขุดเลยค่ะ พี่ชัยก็เริ่มขุดแล้วนะคะ อันนี้คือ
โอ้กูตอนจากกันนะกูกันนะ
เอ่อพี่ชัยบอกว่านี่อยู่ไม่ลึกค่ะ เราก็เจอเอ่อ
โอ้หมอลมันเช็คกูหมอล
พี่ชัยบอกว่าเจอแล้วนะคะคือเจอสามแผ่นแล้วค่ะ
啊，他在哪里？
เดี๋ยวเราไปดูเอ่อข้างในนะคะค่ะเลย
就是
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่ๆไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ
开放木到些。
อันนี้ยังมืดอยู่ยังไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชัยขยาย เอ่อคุยให้กว้างๆกว่านี้นิดนึงนะคะ พี่ๆจะได้เห็นชัดๆค่ะ โอ้เจอแล้วค่ะพี่ๆสวยอ่ะมีน้ำเยอะมากเลยน้ำหวานทันนั้นเลยค่ะ
去去这做了呢，
โจโอ้ยติดติดไว้เลย
哟，别个不转呢。
อันนี้ โอ้โถ สวยอ่ะ น้ำหวานสวยมากเลยค่ะดู โอ้ระวังระวังนะใส่เสื้อไม่ต้องกลัวพี่เจพี่เจใส่เสื้อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต่อยไม่ต่อย
后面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 喏。
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  คนใส่เสื้อเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วนะอันดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะโดนละ
几老费？
โดนหรือยัง
一、
เลย
二。
โอ้ ไหลไหลโดนไหลนี่น่ะ
姐姐姐姐个对吗？
สามสี่อ่ะน่ะเอาเอาเอาให้ก่อนนะล่ะ ช่วยพี่ชัยเอาออกให้ก่อน
了呢，可你做的嘛专门的，
ในมืออ่ะเต็มเลย
五。
你不啦？对对对。
พี่ชัยก็เริ่มเอาแล้วนะคะ แต่ว่าผึ้งร้านนี่คือดูดหน่อยนะคะก็คือพี่ชัยเนี่ยโดนไปสามทีน้องชัยก็โดนไปหนึ่งทีค่ะแต่น้องฝนยังไม่โดนนะคะ นี่โอ้โห น้ำหวานทั้งนั้นเลยค่ะสวยมาก
嗯，大家，我错个落家了。
น้ำหวานอือโอ้
ชนะได้บละ
โดนไปแล้วค่ะ
哦，那家。
เสียดายค่ะวันนี้น้องฝนไม่ได้เอากระถามานะคะจริงๆเนี่ยเอากระถามาด้วยนี่ไม่โดนแน่นอนค่ะ น้องฝนก็ต้องลงมือเอาบ้างนะคะดูค่ะน้ำหวานเท่านั้นเลยนะคะสวยมากเลยค่ะอันนี้ก็ที่เอานะคะ คือจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาของชาวบ้านด้วยนะคะอันนี้คือเอ่อเป็นตัวแม่ค่ะ
没吧。
แต่คนเทียนนี่นี่ไม่ใช่อ่ะ เอาเอาเร็วๆมือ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  ไปละไปละ ลำบากขนาดไหนนะคะกว่าจะได้น้ำผึ้งเป็นเอ่อหนึ่งขวดออกมาให้พี่ๆนะคะกว่าจะได้ไข่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะโอ้โดนอีกแล้วพี่ชายนี่คือ หกหกทีแล้วนะคะนี่หกแล้ว
还不把这位。
อันนี้หกแล้วค่ะ หนูบอกเออหนูบอกแล้วว่ามาต้นโดนสิบดีนะคะวันนี้พี่ชายอ่ะเดี๋ยวเราจะรีบๆเอาออกมาแล้วค่ะอันนี้คือน้ำหวานดีมากเลยน้ำหวานเท่านั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาให้หมดเลยค่ะ เอ่อพืชร้านนี้นะคะ ก็มีน้ำหวานเยอะ แล้วก็น้ำหวานนี่คือโอ้โหสวยมากเลยค่ะ พี่ๆดูค่ะ อันนี้คือน้ำหวานน้ำหวานจากธรรมชาตินะคะ
Wa mo ma
แล้วก็
ka ma.
เหนียวมากด้วยนะคะ น้ำผึ้งสดๆนะคะน้องฝนเอ่อขออนุญาตชิมก่อนนะคะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเมื่อกี้น้องฝนก็เอานี่คือเอ่อไม่ไม่กล้าเอาเยอะนะคะ เพราะว่าพี่เชยบอกว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยเอ่อเจ็บมากเลยค่ะ วันนี้เอ่อแดดไม่ค่อยออกด้วยครึ้มฟ้าครึ้มด้วยนะคะ
啊，这女孩嘞，是不好
กินด้วยกันค่ะ
那个不看。
อืม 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 หวาน และหวานเหนียว แล้วก็หอม หอม หอมเอ่อเกสรดอกไม้ต่างๆนะคะ
一个七八的。
หอมอร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม
还还没。
เมื่อกี้ที่พี่เขยเอามาให้นะคะ นี่คือเป็น แผงสุดท้ายนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีแต่น้ำหวานเท่านั้นเลยนะคะ ไม่มีเกสรของเขาเลยค่ะ ดูค่ะ น้ำหวานเท่านั้นสวยสวย ถ้ากว่าพี่ๆคนไหนที่ได้ลองชิมนะคะ จะติดใจแน่นอนค่ะ อันนี้คือร้านเนื้อเนี่ยเราได้เท่านี้นะคะ ไหนเห็นไหม อันนี้คือน้ำหวานเท่านั้นเลยค่ะเต็มกระมังนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะร้านนี้เนี่ย ต่อไปเราก็จะไปหาร้านอื่นกันต่อค่ะ วันนี้เนี่ยตามล่าน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขุดกันแล้วค่ะ พี่ชัยเริ่มขุดแล้วค่ะ พี่ชัยก็เริ่มเอาออกมาทีละแผงทีละแผงแล้วนะคะ ร้านที่สองเนี่ยดีกว่าร้านแรกค่ะจะไม่ค่อยดุหน่อยนะคะร้านแรกเนี่ยดุมากๆเลยค่ะ หนู สวยค่ะ ไม่แต่น้ำหวานนะคะร้านนี้ก็สวยสวย
อืม 大家。
哎，这个嘛个。
โอ้ทุกที
อันนี้ก็จะเป็นร้านที่เราหามาวันนี้นะคะร้านที่สองนะคะ ก็ได้เท่านี้ค่ะ ก็อย่าได้เต็มกะละมังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาต่อก็คือร้านที่สามเดี๋ยวน้องฝนค่อยสรุปให้ทีเดียวนะคะว่า เราจะได้เท่าไหร่นะคะ เนี่ยหยิบดูกี่ทีแล้ววันเนี้ย
ดูสิที่
ดูสี่ทีนะคะ
ขนาดยังไม่ได้ไปเอาอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้คือยังไม่เอานะคะน่าเป็นกำลังใจให้เหมือนน้องนำมูแต่วันนี้น้องชายชอบไลฟ์นิดนึงนะคะโดนทุกที่เลยค่ะไป ลุยลุยกันต่อ ลาที่สามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเอาผึ้งนะคะเรามาเก็บเห็ดกันก่อนค่ะเห็ดอันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็คือเอ่อกะลาแห้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแช่น้ำเนี่ยก็จะนุ่มและก็อ่อนลงมานะคะแล้วก็ไปทำกิน วิธีการไปทำกินก็คือเอาไปแกงใส่กับชะอมนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ฝนหลังจากที่ฝนตกนะคะเห็ดอะไรต่างๆก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะสำหรับครอบครัวน้องฝนค่ะ ตอนแรกเนี่ย คิดว่าแดดไม่ร้อนนะคะที่ไหนได้วันนี้คือแดดร้อนมากเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ย โอ้โหน้องฝนเนี่ยมาที่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ของภูเขานะคะแล้วก็เหมือนที่น้องฝนบอกค่ะข้างหลังที่เห็นอ่าเป็นต้นเป็นต้นเล็กๆอย่างนั้นนั่นคือจะเป็นชอบอ่าต้นชาอาสามนะคะที่ชาวบ้านเขาปลูกเพื่อที่เป็นอาชีพค่ะนี่คือจะมีพ่อค้าคนกลางนะคะเข้ามารับถึงที่เลยค่ะอันนี้สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องฝนก็ขึ้นไปเอา ผึ้งลาที่สามนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนิดนึงนะคะ ขึ้นดอยลงดอยก็ เหนื่อยหน่อยนิดนึงแต่สนุกค่ะวันนี้ แต่น้องฝนเนี่ยยังไม่ได้โดนผึ้งต่อยนะคะ ที่โดนเยอะที่สุดก็เป็นพี่ชายคนร้อนค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พี่ชัยก็เริ่มเอาลาที่สามแล้วนะคะ ตอนที่น้องฝนไปเก็บเห็ดค่ะ ก็พี่ชัยขนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผึ้งสวยๆที่นี่กันละค่ะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยน้ำหวานเนี่ยน่าจะเยอะ เพราะว่าสวยมากเลยค่ะ เราต้องเอาดีออกก่อนนะคะ น้ำหวานนี่คือดีมากเลยค่ะ อันนี้ลาที่สามนะคะ ก็ได้เท่านี้ค่ะลาที่สามเนี่ยน้ำยาน้ำยาไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็จะมีปนปนก็คือไข่ค่ะไข่เนี่ยเวลาเราไปทำอาหารก็อร่อยนะคะ การที่เราจะเอาผึ้งนะคะ เราก็ต้องเหลือไว้แผ่นสุดท้ายนะคะ เพื่อที่ให้ ให้ผึ้งนะคะกลับมาทำลานต่อนะคะอันนี้คือน้องฝนก็เก็บไว้แล้วก็ปิลูไว้ให้เขาค่ะ อันนี้เราก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็ไปหา สถานที่สวยๆไปทานกินอาหารแล้วค่ะ
没搞有才开来，较久。
ก็มาถึงที่เราจะทำอาหารกินวันนี้นะคะ แล้วก็น้องฝนให้ดูก่อนค่ะนี่นะคะ พื้นที่เราหามาได้วันนี้ค่ะสามลำรวมกันแล้วก็ได้เท่านี้นะคะ ก็ใส่ในถาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ตัวอ่อนนะคะน้องฝนจะเอาไปทำอาหารแล้วค่ะพี่ชัยก็ก่อไฟก็ติดแล้ว เดี๋ยวน้องฝน ไปทำความสะอาดผึ้งก่อนนะคะ
น้องนาราก็จะลาพืชจะไปตาอาหารค่ะ ลากก็เสร็จแล้วค่ะ ไปทานอาหารกันเลยค่ะ
น้ำผึ้งเราก็บีบเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่า ตัวออกของผึ้งนะคะ เราก็จะแกงกินค่ะ ต้นบอนนะนี่นะคะ เราก็จะใส่ในแกงค่ะน้องฝนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นบอนหรือเปล่านะคะมาจากอันนี้คือกินได้นะคะ แบบว่าแบบใหญ่ๆนะคะ แต่มันนี่ไม่ไม่คานค่ะ เราไปจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องฝนหาหาบาบานก่อนค่ะ หาให้ละเอียดนะคะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยร้อน ต่อไปก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ
มามือไม่ออกมาจะมาเผยซื้อแล้วเจ้พอเราชอบไปสิพอชอบ
น้ำก็เดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ ก็มาทำเมนูที่สองนะคะ ก็คือ หมกค่ะ ก็จะเป็นเมนูหมกพืชนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็ใส่ต้นหอมผักชีราดซูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีพริกเกลือผงชูรสสามอย่างค่ะ นี่คือน้องฝนให้พี่ชายนะคะ เป็นคน ทำเลยค่ะ วันนี้น้องฝนเป็นคนปรุงรสให้นะคะ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ พริกป่นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็วางแล้วก็ใส่ใบตองนะคะ วันนี้น้องฝนก็กินข้าวพร้อมกันนะคะ ไม่ได้เรียนอ่าให้พี่ชัยกินก่อนนะคะ ตอนแรกนี่คืออ่า เพราะว่า
อร่อยมากครับ
แต่ละคนก็หิวข้าวแล้วนะคะ ก็เลยกินด้วยกันเลยค่ะพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็ให้น้องนารามากินด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่สาวค่ะ ถือก็ไว้ให้แป๊บนึงนะคะ กับข้าวก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มีสองเมนูนะคะ ก็คือห่อหมกผึ้งแล้วก็มีแกงนะคะ เดี๋ยวน้องฝนชิมอ่าแกงก่อนค่ะ
หอมอร่อยมากเลยครับนี่ กินกับน้ำพริกเพิ่งกินไม่ได้แต่ก็เวลากินกินกับน้ำพริกก็อร่อยมากเลยครับเมื่อเช้าแอบ น้ำพริกมาด้วยนะครับ
แอลน้ำพริกมาด้วยนะคะ เพราะว่าน้องชัยเนี่ยแพ้ผึ้งนะคะ
นี่ครับ
กินด้วยกันค่ะ
หาก็ยากอร่อยมากเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
อร่อยค่ะ หอม นุ่ม เอ่อ มีความนุ่ม เข้ากันมากเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องฝนชิมนี่เลยนะคะ ก็เป็นเอ่อห่อหมกค่ะ ถือจะอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นนะคะเอ่อเป็นพืชที่เราพืชอ่อนนะคะ กินด้วยกันค่ะ อืม อืม กินกับข้าวเหนียวนิดนึงนะคะ หวานนิดนึงแล้วก็ หวาน กรอบ มันจะนุ่มๆอะค่ะหวานนุ่มค่ะไม่ใช่กรอบนะคะหวานนุ่มอร่อยค่ะ เดี๋ยว น้ำฝนก็ให้น้องนารามากินด้วยกันเลยค่ะก็อร่อยมากๆเลยนะคะ น้ำฝนให้พี่สาวนะคะถือก็ให้แป๊บนึงค่ะแล้วนี่ก็ให้พี่สาวช่วยเลยนะคะ กินด้วยกันค่ะอร่อยมากเลยแต่ละอย่างนะคะ
แม่ลอง
กินข้าวสายไงสงสัยดูตอนหานี่คือน้ำมูเนี่ยหนีคนแรกเลยแต่ว่าตอนกินนี่คือ คนแรกเหมือนกันนะคะมันน่ารอเมื่อไหร่จะสู้สักทีตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะบ่นว่าเมื่อไหร่จะสู้สักทีหิวข้าวค่ะแต่ก็หิวหิวข้าวจริงๆนะคะเพราะวันนี้น้องฝนเนี่ยกินข้าวสายจริงๆค่ะ แต่เสียดายค่ะตัวคนที่
แม่ย่าง
เนื้อย่าง
กิน กินไม่ได้แพ้ผึ้งนะคะ
กินพริกกินน้ำพริกก็อร่อยมากเลยค่ะ
กินน้ำพริกกับเอ่อแค่หมูที่เราทำก็ เดี๋ยวเราเรากินผึ้งอ่อนๆดีกว่า อร่อยไหมนะโม
อร่อยมาก
นะโมบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดให้หนูพูดเลย ขอกินก่อน ซุปร้อนๆอร่อย ชุ่มคอ
แม่แม่จ้ารอยันไปก็来ไป去了就来，我个แม่แม่จ้ารอ
คนนี้เขาจะอ่านอ่ะ
งาคือ
พี่ชัยบอกว่าวันนี้ก็ อร่อยมากเลยค่ะโดนผึ้งเอ่อโดนผึ้งต่อยด้วยนะคะแล้วก็เลย กินให้อิ่มเลยก็อร่อยค่ะ กินข้าวก็อิ่มแล้วค่ะกับข้าวก็อร่อยมากๆเลยค่ะแต่ละอย่างนะคะนานาทีนึงค่ะได้กินแบบนี้นะคะอร่อยอร่อยค่ะเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยนะคะลมพัดก็เย็นสบายสบายเลยค่ะน้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสลัดคลิปหาผึ้งค่ะอ๋อน้องฝนลืมบอกนะคะตอนนี้เนี่ยน้องฝนก็เปิดขายน้ำผึ้งแล้วนะคะถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะก็ติดต่อเบอร์น้องฝนมาได้เลยนะคะศูนย์หกสาม หกเจ็ดห้า สี่ห้าสามแปดค่ะเบอร์นี้เลยนะคะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวน้อยคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
มันไม่ใช่ว่า มีหมดกินได้หมดนะคะ อันนี้เนี่ยน้องนำหมูก็กินไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่งค่ะแบบว่าหวานนี่ก็คือ
ไอ้ตัวจานยาให้ละ
กินบ่อยมากเลยเนี่ยสงสัยดูแล้วน่าจะติดใจแล้วค่ะ
哎呀。